มาเมืองเชียงคานเมื่อลมหนาวผ่านปลิวลูบลำคองทิวเขาฟังยาวเกี่ยวของคลอเมฆโกงปานคิ้วคนงามขายผ้าทอมืออยู่เฮือนไม้เก่าข้างๆฝั่งน้ำฟ้าลัวตัวเมืองพลบคำรานรวงสุขงามในแสง
สวัสดีอรุณครับ วันนี้วันต่อจากวันออกพรรษาครับเมื่อคืนนอนสบายมาก แล้วปกติผมชอบตื่นแบบหลังพระอาทิตย์มันขึ้นแต่ว่าวันนี้เราตื่นตี 5เพื่อจะได้มาตักบาตรเนี่ยครับ ก็ไปตักเลยดีกว่าเดี๋ยวภาพมาแล้ว วันนี้เราก็ตื่นเช้ามาตักบาตรกับ พี่นาวานะครับ อันนี้ครั้งแรกที่ผมเคยมาตักบาตร แล้วก็มันดูแบบเห็นทุกคนออกจากบ้านหมดเลยถ้าดูแบบจะนั่งเป็นแถวเลย เป็นชีวิตของคนที่ครับเขาจะตื่นเช้าแล้วก็แบบปกติตักบาตรทุกวันครับผม เพื่อนๆตอนนี้ตักบาตรเสร็จแล้วเรากำลังจะขึ้นภูเทาะแต่ว่าเราไม่เดินไปเราไม่นั่งรถธรรมดาเราจะขึ้นอันนี้เลยมันคืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันมันเหมือนกับว่ามันเป็นแบบมอเตอร์ไซค์ผสมกับสองแถวอะครับเดี๋ยวไปเลยดีกว่า
เนี่ยที่เราจะไปคือลูกนี้ ซอสนี่ลูกนี้ ลูกที่เราจะไปเนี่ยภูทอกอ่ะ
เราเห็น
เพราะ มันจะเป็นถนนลาดยางขึ้นไปถึงยอดมันเลย
ครับ อ๋อครับ
นะครับแต่ว่าพอเรา ไปถึงที่ตีนภูนะมันก็จะมีรถพาเราขึ้นไปข้างบนอีกจาก ข้างล่างจนถึงข้างบนอีกประมาณสักเกือบ2 กิโลอ่ะ
อ๋อครับผม
ก็ทางก็ลาดยางนี่ฮะคดเคี้ยวขึ้นไป
ผู้ดีแล้วเขาขี่รถเก๋งฉันเองชอบรถปิกอัพ ปิกอัพไม่ต้องขับชิดซ้ายวิ่งเลนขวาคุณจ่าไม่จับ รถเก๋งอ่อนแอ
ตอนนี้กำลังขึ้นเขาแล้ว มันสูงมากเลยถนนมันแคบมันค่อนข้างน่ากลัวไม่ค่อยอยากจะดูนะ อยู่ข้างบนมันต้องสวยมากเดี๋ยวต้องไปดูกับผมนะครับผู้ชม
งานบวชนาคยกเสาบาน เราชอบใช้ปิกอัพ ปิกอัพดีสารพัดเที่ยวงานวัดสะดวกไปกลับ รถเก๋งเชื่อยากจริงเชียวรถเก๋งเชื่อยากจริงเชียวเวลาพาเที่ยวละชอบเลี้ยวที่ลับ
จอดลองดูเนาะทะเลหมอก แม่น้ำโขงฝั่งนู้นเป็นถัดจากแม่น้ำโขงอยู่ฝั่งซ้ายมือนะเป็นประเทศลาวนะ
ครับ ครับ
เออ
แล้วตะวัน
นั่นประเทศลาว
ตกตะวันออก เหนือใต้อยู่ตรงไหนตรงไหนครับ
ตอนออกนี่
ตะวันออกไปทางนี้
พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้
อ่า
เราถ้าขึ้นนี่จะเห็นพร้อมกับ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลเลยนะ
ครับ
พระอาทิตย์จะขึ้น
ครับ
นะครับ
รู้สึกเราเห็นบ้านพ่อแม่ได้นะเนี่ย ทำไมถึงที่นี่เขาเรียกว่าไอ้ ผู่เทาะ
โอ้
ชื่อมันมีความหมายอะไรครับ
ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อเรียกมาตั้งแต่ อดีตการมาแล้ว
ครับ
ภูตรงเนี้ยคือมันเป็นภูทอกเนี่ยมันเป็นส่วน ภูที่มันอยู่ตรงใจกลางเมือง
ครับ
นะครับแล้วก็มันจะเห็นทัศนียภาพทุกมุมของเชียงคานเลยที่รอบภูเนี่ยมันจะเป็นเมือง
อืม
คุณจอร์จเห็นไหม ที่ซ้ายมือผมเนี่ยฝั่งติดริมแม่น้ำโขงไหมหมอกมันจะเริ่มมาละพัดมาหาเรา
ใช่มันเริ่มมาแล้ว
เหมือนเรานี่
ตอนขึ้นมาไม่มีเลย
เหมือนเรานี่อยู่บนสวรรค์เลยนะ
ครับ
ถูกไหม
<laughs>
ดูมันจะค่อยๆพัดมาหมอก วันนี้เป็นอะไรที่พิเศษเลยจอร์จรู้ไหมเพราะพระอาทิตย์ ไม่ขึ้นเลยเราจะได้อยู่นี่บนนี่
อืม ใช่
นานๆ สูดบรรยากาศบริสุทธิ์เข้าปอดเยอะๆไม่ได้เต็มปอด
ครับ
เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ปอดจะได้ทำงานเต็มที่
ล่องลอยพยมดังโคมสวรรค์เจอจ้า แหวกม่านลอยผ่านเมฆาละลิวปลิวฟ้าเวียนวน ดาวเคลื่อนเดือนคล้อยประสาทหลังน้อยลอยบน ชาตินี้เราเฝ้าแต่ยนคงไม่สบผล ดังปอง ล่องลอยลมปลิวเมฆลมโชยปลิวลิ้วพา